มุ่งสู่การเป็นบริษัทชั้นนำเทคโนโลยีที่ทำให้การใช้ชีวิตง่าย สะดวก และยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนในประเทศไทย บริษัท วาโย เทรดเซนเตอร์ จำกัด ประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 แบรนด์ด้วยกัน โดยบริษัทเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 2007 และในปี 2008 ได้มี Vayo IT เทคโนโลยีอัจฉริยะสำหรับธุรกิจ ปี 2009 Vayo Wellness เทคโนโลยีอัจฉริยะสำหรับธุรกิจสุขภาพ ปี 2014 Vayo Store E-commerce ร้าน Vayo ปี 2017 Bodivis ตัวแทนจำหน่าย Bodivis แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยและเวียดนาม ปี 2018 Accuniq ตัวแทนจำหน่าย Accuniq แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยและประเทศเวียดนาม ปี 2019 Vayo Group เปิดสาขาณนครโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม ปี 2021 Vayo Innovation เทคโนโลยีอัจฉริยะสำหรับชีวิตที่ทันสมัย ปี 2022 Vayo Farm เป็นศูนย์เรียนรู้การทำกสิกรรมธรรมชาติ และส่งเสริมสุขภาพองค์รวม วาโยเทรดเซ็นเตอร์ เราเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้า ทั้งยังเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกาย แบรนด์ Accuniq และเครื่องชั่งน้ำหนักวัดไขมันอัจฉริยะ แบรนด์ Bodivis แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยและประเทศเวียดนาม เราขยายช่องทางการเติบโต เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย เรามีคลังสินค้าที่ได้มาตรฐาน พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทุกชิ้นถึงมือท่าน รวมถึงการบริการที่เหนือชั้นที่พร้อมดูแลท่าน ด้วยบริการและเทคโนโลยีที่ครบวงจร เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งภาครัฐและเอกชนเสมอมา เราไม่หยุดที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน ให้พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ และยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนในประเทศไทย